วันนี้ช่องเช็คอินที่เที่ยวเปรี้ยวเรื่องกินอยู่ที่ชลิตากู๊ดวิวรีสอร์ทนะคะ
ครับผม
ตอนนี้ลุงกองมีโปรโมชั่นเด็กมีโปรโมชั่นอะไรเหรอคะ
ครับผมเป็นที่พักนะครับสองคนสองคน99ครับก็จะมีห้องมอไซค์อาหารเช้าแล้วก็รถรับส่งฟรีครับ
นอกจากตรงนี้แล้วลูกค้าสามารถยังใช้ตรงอื่นได้อีกไหมคะ
ก็ตรงนี้เป็นที่ปิ้งย่างถ้าลูกค้าสนใจปิ้งย่างก็ที่นี่ปิ้งย่างฟรีด้วยครับ
ที่นี่มีความเป็นมายังไงคะลุงกอง
ก็อันนี้ก็เป็นที่พักบนเกาะล้านนะครับแล้วก็เราก็จัดโปรร่วมกันครับโปรโมชั่นร่วมกันครับกับที่ชลิตากูดวิวครับผม ก็ส่วนรายละเอียดนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้น้องๆพาไปให้ดูนะครับว่าห้องพักเป็นยังไงบ้างครับครับผม
พี่โมเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องกันค่ะ
ได้ค่ะห้องที่ลุงกองให้มาใช่ไหม
ใช่ วิ
โอ้โห
มีดอกไม้ด้วย
มีดอกไม้ต้อนรับเราด้วยดอกอะไรคะเนี่ย
ลองดู
ดอกลีลาวดี
ดอกลีลาวดีค่ะ
ใช่ ห้องนี้มี3เตียงเลยนะเนี่ยเฟย
ใช่แล้วใหญ่มาก
พักได้3คนเลยเนาะ
หุยตรงนี้นอนได้2 คน
ใช่ เตียงใหญ่มากเลยเนาะเฟยนอนแบบไม่อึดอัดเลย
อันนี้ก็กลิ่นหอม
อันนี้ก็มีดอกไม้ให้อีกเหรอ
ใช่
ห้องสวยมากเลยเนาะเฟย
กลิ่นหอมหอมด้วย
ใช่ เฮ้ยฝั่งนู้นมีห้องน้ำเราไปดูห้องน้ำกันดีกว่า
ไปดูห้องน้ำกัน พี่โมเดี๋ยวเราเปิดไฟกันก่อน
โอ
โอ้้
ห้องน้ำที่นี่ก็มีให้ครบเลยเนาะ
ใช่แล้ว
มีโถสุขภัณฑ์มี
ที่
ฝักบัวแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย
อุ้ยมีที่วางผ้าขนหนูด้วย
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันดีกว่าค่ะ
ไปกันแล้ว พักแล้วสบายมากเลยเฟ
บาท
ตายเลย
เหนื่อยแล้วไปดูห้องโปรกันดีกว่าค่ะ 99
ห้องโปรที่เป็น999 บาทใช่ไหม
ใช่นอนได้สอง
ไป
นี่นะคะห้องลุงกรที่จัดโปร999 บาทเหมือนกันเป็นห้อง114ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันพี่โมเราเข้าไปดูกันดีกว่า
ไปเร็ว โห
อันนี้เป็นโปร999นะคะนอน2ท่านเหมาะกับพี่โมกับเฟย่าวันนี้เลยค่ะ
ตีหนึ่งทีเรา
เอาล่ะค่ะเพื่อนๆห้องนี้มีอะไรกันเดี๋ยวเราไปดูกัน อันดับแรกมีทีวีแน่นอนค่ะ เงี้ยว มีตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็น ตู้เย็นอยู่ฝั่งไหนนี่ตู้เย็นอยู่ฝั่ง ว้ายเขาจะมีน้ำให้2 ขวดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันเลยดีกว่าค่ะ ห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำมาตรฐานนะคะมีโถสุขภัณฑ์มีเครื่องปรับน้ำร้อนมีฝักบัวด้วยค่ะมีอ่างล้างหน้าล้างมือเขามีสบู่มาให้ด้วยนะคะ มาพักสบายแน่นอนค่ะ
แล้วถ้าเรากับเฟย์เราสองคนหิวจะทำกันยังไงดีอะเฟย่า
นี่ค่ะ นี่
โอ้โห
อันนี้เป็นอิตาเลียนโซดาคาเฟ่
มีชุดหมูกระทะของชลิตาด้วยนะเฟย์
อิตาเลียนโซดา มี อาหารแบบทั่วไปด้วย
อื้อหืออย่างนี้ก็ไม่ต้องกลัวเลยเนาะว่า
มีนี่ด้วยนะคะ นี่เผื่อคนไม่เห็นกันมาพักที่นี่ไม่อดแน่นอนค่ะ
จริงด้วย
วันนี้ต้องขอขอบคุณลุงกองมากเลยนะคะที่ให้โอกาสพวกเรา
ครับ
มาที่นี่มาชมห้องพักนะคะ
ครับผม
มาเที่ยวเล่นมาพักผ่อนนะคะที่เกาะล้านนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe กดติดตามช่องเช็คอินที่เที่ยวเปรี้ยวเรื่องกินด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อได้ที่ข้างล่างนี้เลยค่ะฝากโปร999 ด้วยนะคะและอย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ